ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BL เล่าขานตำนานผี เรื่องเล่าที่ไม่ได้มีไว้แค่ฟัง แต่มีไว้ให้ระวัง เพราะตำนาน บางครั้งก็ยังมีชีวิตอยู่ในความมืด
เรื่อง คนใกล้ตัว
หมู่บ้านเล็กๆ ริมฝั่งแม่น้ำโขง มีบ้านไม้เก่าๆหลายหลัง น้ำ เด็กสาววัย 17 ปี เป็นคนสดใสและเข้ากับทุกคนได้ง่าย เธอมีเพื่อนสนิท3คนคือแก้ว แสง และน้อย พวกเขามักจะไปเล่นด้วยกันหลังเลิกเรียน วันหนึ่ง น้ำพบว่าแก้วเริ่มมีพฤติกรรมแปลกๆ พูดกับใครก็เบาๆ แอบหัวเราะกัน และมองน้ำด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความลับ น้ำพยายามถาม แต่แก้วมักจะหลบสายตา ค่ำคืนหนึ่ง ทั้งสี่คนไปตั้งแคมป์ริมแม่น้ำ ตอนที่ฟ้าเริ่มมืด แสงกับน้อยนั่งล้อมไฟคุยกันอย่างสนุกสนาน แต่แก้วกลับเดินห่างไปริมแม่น้ำคนเดียว น้ำตามไป แต่พอเข้าใกล้ กลับเห็นแก้วพูดคนเดียว และทำท่าทางประหลาด เหมือนกำลังสวดอะไรบางอย่าง น้ำรู้สึกขนลุก แต่ก่อนจะถามอะไร แก้วก็หันมามองด้วยสายตาเย็นชา น้ำ บางครั้งคนใกล้ตัวก็ไม่ใช่เพื่อนแท้เสมอไปนะ น้ำกลืนน้ำลายลงคอ รู้สึกเหมือนโลกทั้งโลกหมุนช้าๆ และเสียงน้ำกระทบฝั่ง ดังเป็นจังหวะหัวใจของเธอ วันต่อมา น้ำพยายามสนิทกับเพื่อนตามปกติ แต่เริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติ แสงกับน้อยคุยอะไรบางอย่างแล้วมองหน้าเธอด้วยสายตาแปลกๆ น้ำถามไปตรงๆ แต่พวกเขาหัวเราะและบอกว่า ไม่มีอะไรหรอกแค่เล่นมุกกันเฉยๆ แต่สิ่งที่ทำให้น้ำหวั่นใจมากที่สุดคือ สิ่งของส่วนตัวของเธอเริ่มหายไปทีละชิ้น เธอวางไว้ที่ไหนก็ไม่เจอ บางครั้งกลับพบในที่ที่ไม่ควรอยู่ เช่น โทรศัพท์มือถืออยู่ในตู้เสื้อผ้า ทั้งที่เธอมั่นใจ ว่าไม่ได้เอาไป และเมื่อคืนที่ผ่านมา น้ำฝันเห็นภาพเพื่อนทั้งสาม รวมถึงแก้ว ยืนล้อมรอบเธอในความมืด ใบหน้าของพวกเขา เริ่มเปลี่ยนเป็นรอยยิ้มเย็นชาแบบผีๆ น้ำตื่นขึ้นมากลางดึก พร้อมกับเสียงกระซิบเบาๆจากปลายเตียง เพื่อน ของแท้ ไม่มีจริงหรอก
คืนหนึ่ง หลังจากเหตุการณ์ฝันร้าย น้ำไม่กล้านอนคนเดียว เธอจึงไปนอนกับแก้วที่บ้านของแก้ว แต่ก็ยังไม่สบายใจอยู่ดี กลางดึก น้ำได้ยินเสียงกระซิบจากมุมห้อง แทบไม่ต่างจากเสียงลมพัดผ่าน แต่ชัดเจนเหมือนมีใครพูดชื่อเธอ น้ำ น้ำ เธอเชื่อใจใครอยู่จริงหรือ น้ำหันไปมอง ก็เห็นเพียงความมืด แต่ทันใดนั้น แสงและน้อยปรากฏตัวอยู่ริมหน้าต่าง ทั้งคู่ยืนมองน้ำด้วยสายตาเย็นชา รอยยิ้มบนใบหน้าของพวกเขา ไม่ใช่รอยยิ้มของเพื่อน แต่เหมือนรอยยิ้มของคนที่ซ่อนความชั่วร้ายไว้ น้ำตกใจจนขยับไม่ได้ จังหวะนั้น แก้วยืนอยู่ข้างเตียง แต่ใบหน้าของเธอก็เริ่มบิดเบี้ยวเหมือนเป็นเงาดำ น้ำรู้สึกเหมือนถูกล้อมรอบด้วยพลังลึกลับ พวกเรารู้ทุกอย่าง ทุกความลับของเธอ น้ำ แก้วกระซิบด้วยน้ำเสียงเย็นเยือก น้ำพยายามวิ่ง แต่ประตูห้องล็อกเองอย่างไร้เหตุผล แสงและน้อยก้าวเข้ามาใกล้ น้ำเริ่มเห็นร่างของเพื่อนๆกลายเป็นเงาดำที่ลอยอยู่เหนือพื้น พวกมันหัวเราะเบาๆ เหมือนเสียงของใครบางคนที่จากไปแล้ว น้ำตะโกนเรียกชื่อเพื่อนจริงๆของเธอ แต่เสียงนั้นถูกกลืนหายไปกับความมืด จนเธอรู้สึกตัวว่า ความไว้ใจที่มีต่อเพื่อนทั้งสามได้หายไปหมดแล้ว เพื่อนแท้ ไม่มีอยู่จริง เสียงหนึ่งกระซิบใกล้หูน้ำ น้ำรีบปิดตาและก้มตัวลง แต่เมื่อเธอลืมตาขึ้น ทั้งสามกลับหายไป เหลือเพียงความเงียบที่หนาวเย็น แต่ น้ำรู้สึกว่ามีใครบางคนยังคงอยู่ใกล้ตัวเธอ และมันไม่ใช่เพื่อนคนไหนที่เธอรู้จัก
หลังจากคืนนั้น น้ำเริ่มสังเกตความผิดปกติรอบตัว เธอเห็นเงาแปลกๆในบ้าน เสียงกระซิบเบาๆดังตามทุกที่ที่เธอไป ทั้งในครัว ห้องน้ำ และห้องนอน วันหนึ่ง น้ำเดินกลับบ้านตอนเย็น แสงและน้อยปรากฏอยู่กลางซอย แต่ครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพื่อนที่เธอรู้จักแล้ว ร่างของพวกเขากลายเป็นเงาดำคล้ายหมอกหนาทึบ น้ำพยายามวิ่ง แต่ขาของเธอเหมือนถูกก้อนหินหนักๆตรึงไว้ แก้วปรากฏตัวจากมุมตึก ยิ้มอย่างเย็นชา มือของแก้วยื่นมาหาน้ำ น้ำรู้สึกถึงความหนาวเย็นเหมือนน้ำแข็งซึมเข้าไปถึงกระดูก น้ำ เราอยู่ใกล้เธอเสมอ แม้เธอจะคิดว่าเราไปแล้ว แก้วกระซิบด้วยน้ำเสียงราวกับคนไร้วิญญาณ น้ำรีบวิ่งเข้าไปในบ้าน แต่พอเข้าบ้าน ปรากฏว่าหน้าต่างทุกบานเปิดเอง และเงาดำของแสงและน้อยลอยอยู่เหนือพื้น พวกมันหัวเราะเบาๆเหมือนเสียงกระซิบของใครบางคนที่เสียชีวิตไปแล้ว น้ำรู้ทันทีว่า เพื่อนที่เคยไว้ใจ กลายเป็นสิ่งที่ตามหลอกเธอโดยไม่ยอมปล่อย ตอนนั้นเองน้ำสังเกตเห็นว่า เงาดำของเพื่อนทั้งสามจะค่อยๆใกล้เข้ามาทุกครั้งที่เมื่อเธออยู่คนเดียว หรือแม้กระทั่งเวลานอน น้ำพยายามโทรหาคนในครอบครัว แต่โทรศัพท์ของเธอกลับไม่มีสัญญาณ ราวกับทุกสิ่งรอบตัวถูกตัดขาดออกจากโลกภายนอก ไม่มีใครช่วยเธอได้แล้ว เสียงหนึ่งกระซิบใกล้ๆหูน้ำ น้ำสะดุ้งจนเกือบล้ม และเธอรู้ตัวว่า สิ่งที่ใกล้ตัวที่สุด อาจเป็นอันตรายที่สุด วันรุ่งขึ้น น้ำพยายามไม่อยู่คนเดียว แต่ทุกครั้งที่เธออยู่กับคนอื่น เสียงหัวเราะแผ่วๆของแก้ว แสง และน้อยก็ดังเข้ามาในหัว เธอเริ่มสับสนว่าคนรอบตัวจริงๆ คือเพื่อน หรือเป็นเพียงภาพหลอน กลางวัน น้ำไปโรงเรียน พยายามเข้าใกล้เพื่อนคนอื่น แต่ทุกครั้งที่หันไป ก็เห็นเงาดำยืนอยู่มุมห้อง สองตาของเงานั้นจับจ้องเธอ เหมือนจดจำทุกการเคลื่อนไหว ตอนพักเที่ยง แก้วปรากฏตัวอยู่ใกล้ตู้เก็บของ น้ำพยายามหลบสายตา แต่แก้วยิ้มเย็นและกระซิบว่า น้ำ เธอคิดว่าเพื่อนแท้มีจริงหรอ
ทันใดนั้น แสงและน้อยปรากฏข้างหลังเธอ พวกมันไม่พูด แต่แค่ยืนเงียบๆ น้ำรู้สึกถึงแรงกดดันราวกับมีใครเอามือจับคอเธอ ค่ำคืน น้ำกลับบ้าน และปิดประตูล็อกทุกบาน แต่เสียงฝีเท้าเบาๆ ดังจากด้านบนห้องน้ำ ราวกับใครบางคนกำลังเดินเข้ามา เงาดำของเพื่อนทั้งสามลอยอยู่เหนือพื้น น้ำร้องไห้สะอื้น เธอเริ่มรู้แล้วว่า สิ่งที่ทำให้เธอกลัวที่สุด ไม่ใช่ความตาย แต่คือคนใกล้ตัวที่หักหลังเธอ เสียงกระซิบครั้งสุดท้ายดังก้องในหัว เราอยู่กับเธอเสมอ น้ำ แม้เธอคิดว่าเราหายไปแล้ว น้ำเริ่มสติแตก เธอรู้สึกว่าความไว้ใจที่เคยมีต่อเพื่อนทั้งสามนั้น ได้หายไปหมดแล้ว และสิ่งที่เหลืออยู่คือความสยองที่ตามติดทุกฝีก้าวของเธอ คืนหนึ่ง น้ำตัดสินใจไม่วิ่งหนีอีกต่อไป เธอนั่งอยู่กลางบ้าน เตรียมใจรับสิ่งที่จะเกิดขึ้น เสียงหัวเราะแผ่วๆดังขึ้นอีกครั้ง แก้วปรากฏตัวตรงประตูห้องน้ำ ใบหน้าเย็นชาและรอยยิ้มบิดเบี้ยว น้ำ ทำไมเธอยังอยู่คนเดียว ทั้งที่รู้ว่าเราอยู่ใกล้ตัว ทันใดนั้น แสงและน้อยปรากฏที่มุมห้อง เงาของพวกมันคล้ายหมอกดำปกคลุมพื้นที่ น้ำรู้สึกเหมือนถูกล้อมรอบ น้ำรวบรวมความกล้าและตะโกนว่า ฉันไม่กลัวพวกแกอีกแล้ว พวกแกทำอะไรฉันไว้ ฉันรู้แล้ว แก้วหัวเราะเย็น น้ำเห็นเงาของเพื่อนทั้งสามเริ่มขยายใหญ่ และคืบคลานเข้ามาใกล้ เงาเหล่านั้นพูดพร้อมกัน เพื่อนแท้ไม่มีจริง เราอยู่กับเธอเสมอ แม้เธอไม่เห็น น้ำรู้สึกเหมือนแรงดึงจากความมืดเข้ามาในตัว แต่เธอก็ยังยืนหยัด เธอจำเรื่องราวทั้งหมดได้ การหักหลัง การแอบซ่อนความลับและความอิจฉา น้ำพูดเสียงแข็ง ถ้าอยากอยู่ใกล้ตัวฉัน เธอต้องจ่ายราคาสำหรับความทรยศของตัวเอง ทันใดนั้น แก้ว แสง และน้อยเงียบลง เงาดำเริ่มสั่นไหวราวกับพลังของน้ำทำให้พวกมันไม่มั่นคง น้ำรู้ว่า นี่เป็นครั้งแรกที่เธอกล้าเผชิญหน้ากับความหวาดกลัว และรู้สึกได้ว่า ถ้าสามารถเอาชนะจิตใจตัวเองได้ เธออาจจะมีโอกาสรอดจากความสยองของเพื่อนที่หักหลัง
คืนหนึ่ง น้ำตัดสินใจ นั่งกลางบ้าน ปิดไฟให้มืดสนิท เธอตั้งใจเผชิญหน้ากับเงาดำของเพื่อนทั้งสามที่ตามหลอนเธอมานาน เสียงหัวเราะแผ่วๆของแก้ว แสงและน้อย เริ่มดังรอบตัว น้ำรู้สึกเหมือนถูกล้อมรอบด้วยความมืดที่หนักอึ้ง แก้วปรากฏตัวตรงหน้า น้ำเห็นใบหน้าบิดเบี้ยว รอยยิ้มเย็นชา น้ำ ถ้าเธอไม่เชื่อใจพวกเรา เราจะทำให้เธอกลัวจนหัวใจสลาย แสงและน้อยยืนอยู่ด้านข้าง เงาของพวกมันคล้ายหมอกดำค่อยๆคืบคลานเข้าใกล้ น้ำรู้สึกแรงกดดันเหมือนถูกจับคอ น้ำกลืนน้ำลายแล้วรวบรวมความกล้า เธอพูดเสียงแข็ง ฉันไม่กลัวพวกแกอีกแล้ว พวกแกเคยหักหลังฉัน ทำร้ายฉัน แต่ตอนนี้ฉันจะไม่ยอมแพ้ ทันใดนั้น น้ำเห็นภาพอดีตของเพื่อนทั้งสามปรากฏในห้อง แก้ว แสง และน้อยทำเรื่องเลวร้ายกับเธอตอนที่เธอไว้ใจพวกเขา น้ำรู้สึกโกรธและเจ็บปวด แต่ก็เข้มแข็งขึ้น น้ำตะโกนเสียงดัง พลังของพวกแก มันไม่ได้มาจากความจริงใจ มันมาจากความอิจฉา ฉันจะไม่ให้พวกแกทำร้ายฉันอีก ทันใดนั้น แก้ว แสง และน้อย เริ่มสั่นไหว เงาของพวกมันบิดเบี้ยว และค่อยๆเลือนหายไป ความมืดที่เคยหนักอึ้ง ค่อยๆจางลง น้ำรู้สึกถึงความสงบและความมั่นคงในใจ แม้ว่าพวกเขาจะหายไป แต่เงาของความทรยศยังคงอยู่ในความทรงจำของน้ำ เธอรู้ว่า เพื่อนที่แท้จริงต้องมีความไว้ใจและความจริงใจ แต่บางครั้งคนใกล้ตัวก็สามารถกลายเป็นอันตรายที่สุด น้ำถอนหายใจและนั่งนิ่งๆกลางบ้าน รู้ตัวว่าเธอรอดมาได้ครั้งนี้ เพราะเธอกล้าเผชิญหน้ากับความกลัวและความเจ็บปวดที่แท้จริง หลังจากเหตุการณ์ที่น้ำเผชิญหน้ากับเงาดำของแก้ว แสงและน้อย ความมืดในบ้านค่อยๆจางลง แต่รอยแผลทางใจยังคงอยู่ น้ำเริ่มกลับมาใช้ชีวิตตามปกติ แต่เธอสังเกตได้ว่า บางครั้ง เงาเล็กๆของเพื่อนทั้งสามยังปรากฏอยู่รอบๆตัว เงาที่ไม่ทำร้าย แต่เพียงมองและกระซิบเบาๆ น้ำ อย่าลืมเรา น้ำสะดุ้งทุกครั้ง แต่คราวนี้เธอไม่วิ่งหนี เธอเพียงยืนตรง และพูดเสียงมั่น ฉันจะไม่ลืม แต่ฉันจะไม่กลัวอีกแล้ว พวกแกเป็นบทเรียน ไม่ใช่เพื่อนแท้ของฉัน เงาทั้งสามค่อยๆเลือนหายไป เหลือเพียงความมืดที่ซ่อนอยู่ในมุมหนึ่งของบ้าน น้ำรู้สึกได้ว่า ความเจ็บปวดจากการถูกหักหลังจะยังอยู่ แต่เธอเรียนรู้ว่า ความกล้าและความเข้มแข็งใจทำให้เธอรอดพ้นจากความสยอง วันต่อมา น้ำพบว่าความสัมพันธ์ที่แท้จริงไม่ได้มาจากจำนวนเพื่อน แต่จากความจริงใจและความไว้ใจที่มีให้กัน แต่ทุกครั้งที่เธออยู่คนเดียวในค่ำคืน น้ำยังได้ยินเสียงกระซิบเบาๆจากมุมมืด น้ำ เราอยู่ใกล้ตัวเสมอ น้ำยิ้มขมๆแล้วพูดกับตัวเอง ไม่เป็นไร ครั้งนี้ฉันไม่กลัวแล้ว แม้เงาของเพื่อนที่หักหลังจะคงอยู่ในความทรงจำ น้ำเรียนรู้ว่า บางครั้งคนใกล้ตัวสามารถทำร้ายเราได้ แต่ก็สามารถสอนให้เราเข้มแข็งขึ้น และนี่คือเรื่องราวของคนใกล้ตัวที่ความไว้ใจถูกหักหลัง แต่ความกล้าและสติทำให้น้ำผ่านพ้นความสยองมาได้
แม้ว่าช่วงกลางวันน้ำจะกลับมาใช้ชีวิตตามปกติ แต่ยามค่ำคืน เธอเริ่มรู้สึกถึงบางอย่างผิดปกติ คืนหนึ่ง น้ำอยู่คนเดียวในห้องนอน ขณะที่ปิดไฟนอน เธอได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆ เดินอยู่บนพื้นไม้ เสียงนั้นค่อยๆใกล้เข้ามา น้ำพยายามลืมตา แต่ร่างกายไม่ยอมขยับ ทันใดนั้น แก้วปรากฏตัวอยู่ปลายเตียง ใบหน้าครึ่งหนึ่งของเธอบิดเบี้ยวเป็นรอยยิ้มเย็นชา น้ำ คืนนี้เราอยู่กับเธออีกแล้ว น้ำกลืนน้ำลายและพยายามรวบรวมสติ ฉันไม่กลัวพวกแกอีกแล้ว ฉันรู้ว่าพวกแกหักหลังฉัน แก้วยิ้มแล้วชี้ไปที่มุมห้อง เงาของแก้วและแสงและน้อย ค่อยๆลอยขึ้นจากพื้น ร่างของพวกมันใสโปร่ง แต่ความมืดที่อยู่รอบตัวกลับหนาทึบขึ้น น้ำเริ่มรู้สึกว่าพวกมันไม่ได้ต้องการทำร้ายเธอแบบตรงๆ แต่พวกมันต้องการเล่นกับจิตใจของเธอ ทุกความกลัว ทุกความสงสัย เราจะทำให้เธอจดจำมันไปตลอด น้ำหลับตา พยายามนึกถึงความกล้าและความเข้มแข็งที่เธอมี น้ำพูดกับตัวเอง ฉันจะไม่ให้พวกแกครอบงำฉันอีก ฉันเข้มแข็งกว่าพวกแก ทันใดนั้น แก้ว แสงและน้อย สั่นไหวเหมือนหมอกที่ถูกลมพัด ร่างเริ่มเลือนหายไป ความมืดที่ครอบงำค่อยๆจางลง หนามเปิดตาขึ้น เห็นเพียงความเงียบสงัดในห้อง แม้เสียงกระซิบจางๆยังคงแผ่วเข้ามาในหัว น้ำ เราอยู่ใกล้ตัวเสมอ แม้เธอไม่เห็น น้ำรู้แล้วว่า แม้จะเอาชนะความสยองได้ในครั้งก่อน แต่เงาของเพื่อนที่หักหลัง จะตามหลอนจิตใจเธอไปตลอดชีวิต วันรุ่งขึ้น น้ำพยายามออกไปข้างนอกเพื่อคลายความกลัว แต่ทุกก้าวที่เดิน เธอกลับเห็นเงาเล็กๆของแก้ว แสงและน้อย ปรากฏอยู่ตามมุมตึก ราวกับว่าพวกมันคอยจับตาดูทุกการเคลื่อนไหว น้ำพยายามบอกตัวเองว่าเป็นเพียงจินตนาการ แต่เมื่อเธอเดินเข้าไปในร้านสะดวกซื้อ เงาของทั้งสามกลับปรากฏใกล้ชั้นวางของ รอยยิ้มเย็นชาและสายตาที่เต็มไปด้วยความลับทำให้เธอสะดุ้ง กลางวัน น้ำไปโรงเรียน เธอเห็นเพื่อนคนอื่นคุยหัวเราะ แต่เงาของแก้ว แสงและน้อย ลอยอยู่ด้านหลังเหมือนหมอกดำที่ติดตาม เธอรู้สึกว่าทุกสายตาที่มองเข้ามา อาจเป็นพวกมันปลอมตัวมา คืนหนึ่ง น้ำกลับบ้านและปิดไฟทุกดวง แต่เสียงฝีเท้ายังดังอยู่รอบตัว เงาของทั้งสามค่อยๆลอยเข้ามาใกล้ เต็มไปด้วยความเงียบเย็นเยือก น้ำรู้สึกถึงแรงดึงจากจิตใจ ราวกับถูกบีบ น้ำทรุดลงกลางห้อง พยายามเรียกสติ ฉันจะไม่ให้พวกแกครอบงำฉันอีก ถึงแม้จะอยู่ทุกที่ ฉันก็เข้มแข็ง ทันใดนั้น เงาถึงสามสั่นไหวเหมือนหมอกที่ถูกลมพัด ร่างเริ่มเลือนหายไป แต่เสียงกระซิบยังคงดัง น้ำ เราอยู่ใกล้ตัวเธอเสมอ แม้เธอไม่เห็น น้ำรู้แล้วว่า แม้จะเอาชนะความสยองได้ในครั้งก่อน แต่เงาของเพื่อนที่หักหลังไม่เคยหายไป เธอต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับมัน และทำใจให้เข้มแข็งอยู่เสมอ
วันรุ่งขึ้น น้ำเริ่มรู้สึกว่า ความสยองไม่จำกัดเวลาอีกต่อไป ไม่ว่าจะกลางวันหรือกลางคืน เงาของแก้ว แสง และน้อย ปรากฏอยู่รอบตัวเธอเสมอ ตอนที่น้ำอยู่ในห้องเรียน เธอสังเกตเห็นเงาที่เหมือนพวกเพื่อนลอยอยู่บนโต๊ะนักเรียนคนอื่น ใบหน้าพวกมันเย็นชาและบิดเบี้ยว น้ำพยายามขยับสายตาหนี แต่ทุกครั้งที่หันไป เงาเหล่านั้นก็ปรากฏในมุมอื่น กลางวัน น้ำไปตลาดเพื่อซื้อของ เงาของทั้งสามปรากฏใกล้ร้านค้า ราวกับเฝ้าดูทุกฝีก้าว เงาของน้อยหัวเราะเบาๆ ขณะที่แก้วยืนอยู่ตรงมุมประตู แสงลอยเหนือพื้นเหมือนหมอกดำ น้ำรู้สึกถึงแรงกดดันเหมือนหัวใจถูกบีบ ค่ำคืน น้ำกลับบ้านปิดไฟทุกดวง แต่เงาของทั้งสามค่อยๆลอยเข้ามาในห้อง พวกมันไม่โจมตีตรงๆ แต่ใช้วิธีเล่นกับจิตใจน้ำ พูดกระซิบเรียกชื่อเธอ ทำให้หัวใจน้ำเต้นแรงและมือเย็น น้ำทรุดลงกลางห้อง รู้สึกเหมือนตัวเองถูกล้อมรอบจากทุกด้าน เธอพูดเสียงแข็ง พวกแกทำแบบนี้ไม่ได้ ฉันจะไม่กลัว ฉันเข้มแข็ง ทันใดนั้น เงาทั้งสามสั่นไหวเหมือนหมอกถูกแรงใจของน้ำผลักออกไปทีละนิด จนร่างของพวกมันเริ่มเลือนหายไป ความมืดที่หนาทึบค่อยๆจางลง น้ำหายใจอย่างหนัก รู้สึกถึงความสงบที่กลับคืนมา แม้จะยังเห็นเงาเล็กๆของเพื่อนทั้งสามแอบมุมบ้านแต่ครั้งนี้ มันไม่สามารถทำร้ายจิตใจเธอได้ น้ำพูดเบาๆกับตัวเอง ฉันเรียนรู้แล้ว คนใกล้ตัวอาจทำร้ายเราได้ แต่ความเข้มแข็งและความกล้าจะทำให้เรารอด เสียงกระซิบสุดท้ายแผ่วเข้ามาในหัว น้ำ เรา
เรื่องเล่านี้ อาจเป็นเพียงตำนาน หรืออาจเป็นความจริงที่ซ่อนอยู่ในความมืด แล้วคุณล่ะ เคยเจออะไรมากับตัวหรือเปล่า พบกันใหม่ตอนหน้ากับ BL เล่าขานตำนานผี ราตรีสวัสดิ์และขอให้คืนนี้ ไม่มีใคร มายืนอยู่ปลายเตียง